สวัสดีค่ะ ชาววันพฤหัสบดีมาเช็คดวงกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงของท่านภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ทางด้านการงาน พลังงานใบแรกค่ะ ได้อัศวินถ้วยค่ะ แสดงว่าการงานมีปัญหาอุปสรรคนะคะทำอะไรก็ลุ่มๆดอนๆ ไม่ค่อยสะดวกค่ะช่วงนี้ พลังงานใบต่อไปค่ะ ขึ้นสามดาบค่ะสามดาบคือความเสียใจความผิดหวังนะคะ อาจจะถูกออกจากงานหรือว่าตกงานนะคะ เป็นภาวะที่ไม่ดีเท่าไหร่ หรือไม่ก็งานก็จะถูกหักหลังค่ะ ถูกเอาเปรียบ พลังงานใบต่อไปสำหรับการงานชาววันพฤหัสค่ะ ขึ้นไพ่พระสังฆราช พระสังฆราชยังดีที่ว่าท่านมีบุญนะคะ มีบุญ มีบารมี มีกุศลที่ท่านเคยทำไว้นะคะ ทำให้ท่านผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้แล้วก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ คอยอุปถัมภ์ พลังงานใบสุดท้ายค่ะ ขึ้นหกถ้วยค่ะ หกถ้วยบอกว่านะคะ ท่านจะผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะ มีเพื่อนนะคะ เพื่อนเก่า หรือว่าคนที่เคยดูแลช่วยเหลือกันและกัน กลับมาให้ความช่วยเหลือท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ สรุปโดยรวมนะคะ ชาววันพฤหัสทางด้านการงานนะคะ ปัญหาอุปสรรคค่ะ อัศวินถ้วย สามดาบเจ็บใจ เสียใจ ถูกหักหลัง ถูกเอาเปรียบค่ะ พระสังฆราช พระสังฆราชเป็นบุญบารมีที่ท่านเคยทำไว้ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ คอยเกื้อหนุนนะคะ ถ้าหากว่างานของท่านแย่ถึงขั้นว่าต้องออก หรือว่าถึงขั้นต้องเป็นเรื่องเป็นราว เป็นคดีความนะคะ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยดูแล ใบสุดท้ายเป็นหกถ้วย หกถ้วยก็คือยังมีเพื่อน มีคนคอยให้ความสนับสนุน ให้กำลังใจเวลาท่านล้มค่ะ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะคะ เพราะว่าจากที่อาจารย์ดูดวงมานะคะ ส่วนมากถ้าเป็นไพ่เสียนะคะ ก็จะเสียหมดเลยค่ะ แต่นี่ถือว่ายังดีนะคะ ที่ยังมีคนดูแล มีคนช่วยเหลือค่ะ ต่อไปมาดูทางด้านการเงินค่ะ การเงินขึ้นแปดไม้เท้าค่ะ แปดไม้เท้าแสดงว่าการเงินช่วงนี้ไม่มีปัญหานะคะ ใบต่อไปค่ะ ขึ้นเจ็ดไม้เท้าค่ะ เจ็ดไม้เท้าไม่มีปัญหาก็จริง แต่บางครั้งบางท่านก็ยังต้องดิ้นรนต่อไป ยังต้องขยันขันแข็ง ยังต้องทุ่มเทใจทุ่มเทกายนะคะ เพื่อให้ได้เงินตามที่ตั้งเป้าตามที่ตั้งหวัง ใบต่อไปเป็นสามถ้วย สามถ้วยคือการเฉลิมฉลองค่ะ ท่านไหนที่หวังเงินก้อนใหญ่นะคะ หวังโชคหวังลาภหรือว่า โชคทางไกลหรือว่าเงินก้อนที่รอคอยมานานท่านจะได้ค่ะ พลังงานใบสุดท้ายค่ะ ขึ้นราชาเหรียญค่ะ ชาววันพฤหัสบดีคะการเงินของท่านนะคะ โดดเด่นมากเลยค่ะ ใบแรกนะคะเป็นแปดไม้เท้า และตามด้วยเจ็ดไม้เท้า และตามด้วยสามถ้วยนะคะ แล้วก็ราชาเหรียญค่ะ คือชาววันพฤหัสบดีการเงินนะคะ อาจจะต้องแข่งขันต่อสู้ดิ้นรนหรือว่าทวงถามนะคะ ถ้าหากว่าท่านเป็นเจ้าหนี้นะคะ ท่านก็คงต้องทวงถามต้อง ออกไปหาลูกค้าหาลูกหนี้นะบ่อยๆนะคะ แล้วเขาก็จะคืนท่านนะคะ ท่านไหนที่รอรอเงินที่ว่าเขายืมไปแล้วไม่คืน ตอนนี้แหละจะได้คืนนะคะ หรือหากว่าท่านไหนที่ลงทุนไป แล้วรู้สึกว่ามันมีคู่แข่งเยอะไม่น่าจะได้เงินก้อน แต่จากไพ่ที่อาจารย์จับมาท่านจะได้เงินก้อนนะคะ ถือว่าเป็นดวงดีทางด้านการเงินค่ะ ต่อไปมาดูความรักสำหรับคนโสดนะคะ ขึ้น The Star ค่ะ The Star คนโสดจะมีคนเข้ามานะคะ ช่วงนี้เป็นความรักที่สว่างไสวนะคะเป็นความน่ารักในตัวท่าน รู้สึกว่าช่วงนี้จะมีออร่านะคะ คนก็จะสนใจค่ะ ต่อไปสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ ขึ้นราชินีไม้เท้าค่ะ ราชินีไม้เท้านะคะ ความมั่นคงทางด้านความรัก แต่ว่าไม้เท้านะคะ คือการทำงานก็ให้ระมัดระวังหน่อยอย่าทำงานมากเกินไป จนลืมดูแลซึ่งกันและกันนะคะ จะต้องให้เวลากันและกันด้วยนะคะ อาจารย์ขอจับเพิ่มอีกสักใบนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ได้ห้าเหรียญค่ะ ห้าเหรียญสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าหากว่าท่านให้เวลากับงานมากเกินไป จนลืมดูแลกันและกันโอกาสที่จะหันหลังให้กันมีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใส่ใจกัน หันมาดูแลกัน ให้ความสำคัญซึ่งกันและกันค่ะ ต่อไปจะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจน รวมทั้งท่านที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ ได้ราชินีดาบค่ะ ราชินีดาบนะคะ ดาบทุกใบคือปัญหาคืออุปสรรคนะคะ อย่าใช้อารมณ์คุยกัน อย่าใช้ทิฏฐิมานะคุยกันนะคะ ให้เชื่อมั่นในกันและกัน ให้มีเหตุและมีผลนะคะ แล้วท่านจะผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้ ถ้าท่านมีปัญหา พลังงานใบต่อไปค่ะ ขึ้นเก้าดาบค่ะ เครียดกินไม่ได้ นอนไม่หลับนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีเรื่องหนักอกหนักใจในเรื่องงานเรื่องอื่นๆอยู่แล้ว แล้วพอมาพูดมาคุยกันก็จะเหมือนกับว่าต่างคนต่างมีอารมณ์คุยกันนะคะ โอกาสที่จะเครียด โอกาสที่จะทะเลาะกันก็มีเยอะ พลังงานใบต่อไปค่ะ Chariot นะคะ Chariot นี่คือคนเก่งคนแข็งแกร่งนะคะ เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างถ้าคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองแกร่งโอกาสที่จะเดินจากกันนี่มีเยอะนะคะ อาจารย์จับอีกสักใบนะว่าจะเป็นอย่างไร ได้ Temperance ค่ะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลง แล้วเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีหรือไม่ดีจัดเพิ่มค่ะ เอาชาววันพฤหัส เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีนะคะ ขึ้นราชินีพระจันทร์ค่ะ เหมือนกับว่ามีมือที่สามเข้ามา เป็นความรักที่ปิดบังซ่อนเร้น มีอะไรไม่เปิดเผยกันคะนี่เป็นความรักที่ปิดบังกันนะคะ แล้วจะไปต่อได้ไหม หรือว่าจะจบกันลงเพียงแค่นี้ ขึ้นเก้าเหรียญค่ะ เก้าเหรียญนี้ถือว่ายังไปต่อกันได้ แต่ว่านะคะ เป็นลักษณะอาจจะอยู่กับความเศร้าความเหงา ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างโดดเดี่ยวในช่วงนี้นะคะ ก็คือพยายามให้โอกาสกัน พยายามให้อภัยกัน แต่ก็ยังทำใจยังไม่ได้ ก็เลยยังเป็นลักษณะว่าเหมือนอย่าอ่ะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเหงาเหงา หรือว่าทำมาหากันก็ยังมาแบบ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มาแล้วก็ยังมีเรื่องทะเลาะ มาแล้วก็ยังมีเรื่องที่จะต้องเคลียร์ใจกันค่ะ ชาววันพฤหัสช่วงนี้นะคะ คนที่มีคู่และคนที่มีครอบครัวให้ระวังทางด้าน มือที่สามทางด้านความรักนะคะ ให้เจรจากันให้พูดให้คุยกันค่ะ ก็อาจารย์ก็ จบการพยากรณ์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชาววันพฤหัส พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ